ธรรมดายี่ห้าพิเศษสามสิบครับ ครับผม
เป็นไก่นะครับ
ไก่หนึ่งโลเหมือนกันครับ
อันนี้ก็หนึ่งกิโลเนาะ
อ่า
มาไม่เคยเจอไก่
หมดก่อนครับ
พอดีเลยค่ะ
ของเฮีย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อ่ากะเพราหมูครับ
เป็นกะเพราหมูนะครับ
ครับ
นี่นะครับทุกคนผมอยู่ที่
ครับ
ตลาดไนท์วัดบูนะฮะ
ตลาดในวัดบู
ครับผมมีทุกวันนะครับ ร้าน
ครับทุกวันครับผม
บุญชูกะเพราเขย่านะครับผมนี่ ราคาถ้าเป็นหมู
เริ่มต้นที่ยี่สิบ
เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับ
ครับ กินอ่าพอดีก็ยี่ห้าพิเศษก็อิ่มจุกๆก็สามสิบครับ
กินพอดียี่สิบห้าบาทเนาะ
ครับ
อิ่มจุกๆต้องสามสิบ
สามสิบบาทไปเลยครับ
นะครับผม ถ้าบวกไข่ดาว
ถ้าจุกกว่านั้นก็สี่สิบได้ครับ
ก็ บวกไข่ดาวสิบบาท
ใช่ครับเพิ่มไข่ดาวสิบบาท
นะครับ นี่นะครับผมลีลาการผัดกะเพรานะครับผม สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะที่ร้านเขาจะมีเป็นนี่นะฮะราคานะครับผม ถ้าเป็นกินน้อยยี่สิบบาทกินพอดียี่สิบห้านะฮะกินจุกนะครับผมสามสิบบาทนะครับ
สวัสดีครับผม เขียนไว้ก่อนเลยครับ
เพิ่มไข่ดาวสิบบาทนะฮะ
พริกแห้งครับผม
เคยใช้เป็นพริกสดไหมครับพี่
อ่าพริกสดเคยอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหน่อยเพราะว่ามันพริก พริกไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับมันจะร้อนแล้วมันจะเปื่อย
ครับผม ก็คือสูตรทางร้านเราต้องเป็นพริกแห้งเนาะ
พริกแห้งอย่างเดียวครับผม
ครับผมก็คือพี่เขาจะผัดครั้งละหนึ่งกิโลนะครับ
ใช่ครับก็ เอาหมูลงกระทะตรงนี้ก่อนครับ ก็เอาพริก ลงข้าง ครับผม พิเศษธรรมดาครับผม
เอออันนี้เป็นกับข้าว
ได้เลยครับกับข้าว ครับเพิ่ม ซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ นี่พอใบกะเพรา สุกพอครับ สั่งไว้ยังครับ อ่าหมูเนื้อไก่ครับผม ธรรมดายี่ห้าพิเศษสามสิบครับ
เผ็ดค่ะ
ครับผม
เนาะ ไปทำใหม่
สวัสดีครับ <laughs>
ใช้แล้วยังได้ นี่ได้ตังค์มาหา
ก็เพราะไม่เท่าไหร่พี่ตอนนี้ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดครับเจ็ดใบเจ็ดแปดคิวครับ เอ่อไก่เนาะ สักครู่พี่
อืม
ไก่ไก่ต้องมาผัดหมูใช่ครับ ใช่ครับกระทะนี้เลย
เสียนี้
พี่อ่าพี่โจของพี่ผู้หญิงก็ไม่ได้เขียนด้วย
คนไปทำนะ
ครับอันนี้เป็นไก่
นี่ขนาดมี งานย่าโมนะครับพี่เขายังผัดไม่ได้หยุดนะฮะ อันนี้เป็นอะไรพี่เป็นไก่นะครับ
ไก่ครับผม ไก่หนึ่งโลเหมือนกันครับ
อันนี้ก็หนึ่งกิโลเนาะ
ใช่ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มีครบเลย หมูเนื้อไก่เลยครับ อุ้ยเนื้อวัวเลยครับผม <laughs> ไก่จะฟีดแข็งหน่อยครับ พี่โจ้อย่าลืมของพี่เขาเด้อ กลับสองพิเศษหนึ่งพี่ ทุกผมอ่าแต่แกกำลังนี่อยู่พี่
มาเที่ยวโคราชต้องมากินกะเพราร้านพี่บุญชูนะครับผมไม่งั้นมาไม่ถึงเนาะ
ได้ครับมาแวะมาเลย
แวะมาเลยนะครับราคา
สวัสดีจ้าเขียนไว้ก่อนเลยครับมี
ยี่สิบบาทนะครับเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ
หมูเนื้อไก่ ครับผม เดินเล่นรอเลยครับ ครับนะครับเดินมาสักแปดรอบนะครับ นี่ห่อเท่าไหร่พี่สี่สิบ
สามสิบเพิ่มกับ
ห่อข้าวน้อยเพิ่มกลับ นานหน่อยครับไก่กว่าจะสุก ต้องเอาน้ำออกเลยครับ
ถ้าเป็นไก่ต้องเอาน้ำออกด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
มีมีเพิ่มพริกอยู่นะ เป็นกับข้าวเพิ่มพริก ครับเรียบร้อยครับ ของพี่เป็นไรครับ
พี่พิเศษพี่ของพี่เขาพิเศษห่อหนึ่ง
ไม่ได้เขียนไว้นะ
ไม่ได้เขียนพี่ไม่ได้จด
สิบไม่มี
ไก่ครับไก่
สามสิบครับ หมูเด้งกับข้าว
พี่ของพี่เขาสองแล้วก็พิเศษหนึ่งพี่
อืม
สั่งไว้ก่อนแล้ว
พิเศษ ไม่กับข้าวสอง
สั่งไว้นานแล้วครับ เติมพริกไทยครับ
ข้าวของพิเศษ
อ่าเผ็ดน้อยครับ
เผ็ดน้อยครับ ถ้าชอบเผ็ดน้อยสั่งได้ครับ
อ่า ของเด็กไม่พริกยี่สิบสองสองห่อ ได้เลยสักครู่นะ
ใจเหลือไหม
ไก่เหลือครับ ร้อยครับ
มาไม่เคยเจอไก่
หมดก่อนครับ หอมครับหอม